ชาวบ้านผวาดวงไฟประหลาดโผล่ทุกคืนวัน สิบห้า ค่ำ ในวันนี้ได้รับรายงานจากแหล่งข่าวในพื้นที่ก่อสร้างเขื่อนลำน้ำเจียง รถแบ็คโฮขุดพบซากกระดูกมนุษย์และสิ่งของเครื่องใช้โบราณหลายชิ้นเช่นกำไลข้อมือสีเขียว ขวาน ลูกปัดหลากหลายชนิดและหม้อดิน นางไข่พรหมเสนอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหกเก้าหมู่ที่เจ็ดบ้านหัวนาคำตำบลถ้ำบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ ผู้เป็นเจ้าของที่ดินดังกล่าวเล่าว่า ทุกวันพระสิบห้าค่ำตนมักจะฝันเห็นกลุ่มผู้ชายและผู้หญิงแต่งชุดไทยโบราณและชุดสีขาวบางคืนก็จะปรากฏการแปลกประหลาดมีลูกไฟสีแดงสีส้มลอยวนเวียนอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ขุดพบสิ่งของดังกล่าว หลังจากคนงานก่อสร้างลำน้ำเจียงได้มีการใช้รถแบ็คโฮขุดปรับพื้นที่ ก็ได้พบสิ่งของเครื่องใช้วัตถุโบราณ ตนเองก็นำไปมอบให้กับทางวัดธรรมศิลา เพื่อต้องการให้พระสงฆ์สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลไปให้เขาตามความเชื่อและความฝันของตนเอง ส่วนวัตถุโบราณก็ยังมีมากหรือมีน้อยหรือจะพบเห็นได้อีกหรือไม่นั้นตนไม่ทราบเพราะการทำงานสร้างเขื่อนตนไม่มีหน้าที่ในการเฝ้าติดตามดูทุกเวลาแต่ขอวอนฝากคนงานก่อสร้างเขื่อนลำน้ำเจียงว่าหากพบสิ่งของเก่าโบราณก็ขอให้แจ้งผู้นำชุมชนและตนด้วย ทั้งนี้ตนจะได้นำไปมอบให้กับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องต่อไป ตามความเชื่อของตน ในตอนสมัยที่เป็นเด็กคนเฒ่าคนแก่รุ่นพ่อรุ่นแม่บอกว่าตามลำน้ำเจียงเคยเป็นชุมชนเก่ามาก่อน ปัจจุบันตนก็มีอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วจึงเชื่อว่าสิ่งของที่พบเห็นและมอบให้กับทางวัดนั้นต้องมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีอย่างแน่นอนครับ
นั่นเพิ่นเฮ็ดโอเฮ็ดโอฮอดทุ่มหนึงเฮ็ดฮอดทุ่มหนึงเพิ่นก็เลยเอารถแมคโครน่ะไปจอดไว้บัดนี้เอารถแมคโครไปแจกจอดไว้เพิ่นก็เลยเห็นแสงไฟขึ้นซื้อรถแมคโครเพิ่นน่ะมันสิแสงขึ้นหุ่งขึ้นมาบัดนี้เพิ่นเพิ่นเห็นเพิ่นเลยย่านเพิ่นเลยก็พากันเลียนหนี
News ยี่สิบสี่ คำหอมชุมชนศูนย์สอง
ไปเซาแล้วเพิ่นเลยไปจ้างคนน่ะ
ภาพข่าว
มานอนก็บ่มีหยังผู้จ้างจ้างมานอนอยู่หั่น
สามารถเมฆใจดี รายงาน